สวัสดีค่ะ แม่ชวนเอมิลี่เซฟนอพาเพลินนะคะทำตากับคุณหมอสนค่ะ เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะ บอกเลยว่าตาสวยปริ้งมากๆเลย ชอบมากค่ะ บอกเลยว่าการจะแต่งหน้าหรือการทำอะไรง่ายกับชีวิตประจำวันมากๆ ตื่นขึ้นมาเอาง่ายๆไม่ต้องกรีดตาไม่ต้องอะไรเลย สวยเพราะว่าตาสองชั้นเลยค่ะ
อ่า
แต่ก่อนนี่จะออกไปไหนนี่กว่าจะแบบเอาเอาสกอตเทปติดตากว่าจะอะไรเยอะมากๆ ตอนนี้คือแบบทีเดียวสวยเลย
ค่ะ
ตาเดิมนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะเล่าเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่าอันนี้จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง ตาตก ตาสองชั้น แล้วก็คือตาไม่เท่ากัน มันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ
อืม
คุณหมอก็เนรมิตให้อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือทำตาสองชั้น และที่สำคัญคือไม่เจ็บ เบามาก ตอนแรกคือแอบกลัว กลัวแบบ อุ้ยชีวิตยังไงวะมันเพราะมันอยู่ในดวงตาด้วยนะ แต่ว่าไม่เจ็บค่ะ แล้วก็คือหลังจากที่เสร็จปุ๊บประคบเย็น ไม่ไม่ช้ำเลย
ของคุณแม่ชมหลักๆ คือมีตาสองชั้นแต่สองข้างไม่เท่ากันนะครับ หมอก็ปรับให้มัน ใกล้เคียงกันเท่ากัน แล้วก็ให้ตาทำให้ตาดูสดใสมากขึ้น
อยากมีตาสองชั้นนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก เดินเข้ามาที่มาสเตอร์พีซเลยนะคะ ตึกสามชั้นสี่มาปรึกษา consult ได้เลยกับคุณหมอสนค่ะ ไม่ชวนแนะนำกับคุณหมอสนเลยนะคะ บอกเลยว่าจะเนรมิตตาของเราให้สวยปิ๊งเลย